แฮชแท็กแบนเกาหลีพ่นพิษ นักท่องเที่ยวไทยลดฮวบ 20% ปมตม.เข้มงวดเกินไป แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้กับช่องเฟรนลี่ขี้เล่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ประเทศเกาหลีใต้เปิดเผยยอดนักท่องเที่ยวช่วง 4 เดือนแรกปีนี้ พบว่าคนไทยไปเที่ยวลดลงกว่า20%เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว โดยผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประเมินว่าเกิดจากความมาตรการเข้าเมืองที่เข้มงวด เกาหลีใต้เป็นจุดมุ่งหมายของนักท่องเที่ยวไทยหลายคน ทั้งตามรอยซีรีส์ติดตามนักแสดงและศิลปิน รวมถึงการเลือกซื้อสินค้าแฟชั่นและความงาม แต่ช่วงที่ผ่านมามีคนไทยลักลอบเข้าไปทำงานเป็นจำนวนมาก จนทำให้ตม.เข้มงวดมากเกิน ล่าสุด องค์การการท่องเที่ยวเกาหลีใต้ระบุว่า ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนเมษายน ยอดนักท่องเที่ยวชาวไทยมีจำนวน 119,000 ซึ่งลดลงถึง21%เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว และเมื่อเทียบกับช่วงก่อนโควิด-19 ตัวเลขนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ฟื้นตัวต่ำ เพราะหากย้อนไปปี 2562 ยอดนักท่องเที่ยวชาวไทยช่วงไตรมาสแรกอยู่ที่ราวๆ 572,000 คน แต่สถิติกลับตรงกันข้ามกับชาติอื่นๆ เช่น นักท่องเที่ยวจีนเพิ่มขึ้นถึง470%นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นเพิ่มขึ้น86%นักท่องเที่ยวไต้หวันเพิ่มขึ้น78%ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวมองว่าสาเหตุมาจากความเข้มงวดของการตรวจคนเข้าเมือง และมาตรการ KETA โดยระบบ KETA เป็นระบบออนไลน์ที่ให้นักท่องเที่ยวได้รับการยกเว้นวีซ่า ลงทะเบียนเพื่อขออนุมัติเข้าประเทศ ที่แม้ว่าคนไทยหลายคนลงทะเบียนและผ่านการอนุมัติ แต่บางคนที่เดินทางไปถึงเกาหลีใต้กลับถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศอยู่ดีค่ะและหลังจากมีข่าวนี้ออกมา โลกออนไลน์แสดงความคิดเห็นหลากหลาย และทำให้แฮชแท็กแบนเกาหลีกลับมาติดเทรนด์อีกครั้ง บางคนมองว่าการโดนปฏิเสธการเข้าประเทศไม่ใช่เรื่องตลก เพราะจะเป็นประวัติติดตัวที่น่ากลัวจนรู้สึกว่าไม่ควรเอาแค่ความอยากเที่ยวเกาหลีไปเสี่ยง ด้วยการที่ต้องมาลุ้นว่าจะโดนไหม เสียเงิน เสียอารมณ์ เสียเวลา และมีประวัติ ขณะที่บางคนมองว่า ตอนนี้มีตัวเลือกเยอะกว่ามาก ญี่ปุ่นค่าเงินก็ถูก ที่เที่ยวก็น่าสนใจ จีนก็ฟรีวีซ่า ค่าครองชีพถูกกว่า เมืองหลายเมืองน่าเที่ยว บางคนก็ยังอยากเที่ยวเกาหลีใต้อย่างเช่นความเห็นที่ว่า อยากจะไปแต่คิดว่าไม่ไปแน่ๆ เพราะกลัวไม่ได้เที่ยว การถูกส่งกลับทั้งที่ขายังไม่ก้าวออกจากสนามบิน และไม่มีความผิดอะไรเลย นอกจากอยากเที่ยวแล้วก็ไม่สนุก และล่าสุดได้ยินมาว่าเกาหลีใต้เตรียมหนุนท่องเที่ยวผ่านฮัลยูวีซ่า ล่าสุดเกาหลีใต้ยังคงพยายามหนุนการท่องเที่ยว โดยเตรียมออกวีซ่าพิเศษสำหรับคนรักเคป๊อปและเคคัลเจอร์ มีชื่อเรียกว่าฮัลยูวีซ่า แปลเป็นไทยว่ากระแสจากเกาหลี โดยวีซ่าประเภทนี้มีไว้สำหรับชาวต่างชาติที่ต้องการเดินทางท่องเที่ยว และมีส่วนร่วมกับวัฒนธรรมเกาหลีในรูปแบบต่างๆ โดยสามารถอยู่ได้นานถึง 2 ปี แต่นักท่องเที่ยวจะต้องลงทะเบียนผ่านสถาบันศิลปะการแสดงในประเทศเกาหลีใต้ เพื่อทำการคัดเลือกด้วยตนเอง ส่วนรายละเอียดเงื่อนไขและข้อกำหนดในการคัดเลือก คาดว่าจะออกมาช่วงปลายปี 2567 ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรคะ อยากจะไปเที่ยวเกาหลีหรือจะแบนต่อไปดี ค่ะ และช่วงสุดท้ายนี้แอดมินจะพาไปรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับแฮชแท็กแบนเกาหลีและแฮชแท็กแบนเที่ยวเกาหลีค่ะ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า คนไทยไม่ต้องไปค่ะ เสียเวลา เอาเงินไปเที่ยวประเทศอื่นดีกว่า ปล่อยให้ผีน้อยเขาไปหาเงิน เราไม่เกี่ยวค่ะ ความคิดเห็นของคนต่อมาบอกว่า เคยไปครั้งเดียว ไม่มีอะไรน่าเที่ยว เหมือนจ่ายตังขึ้นเครื่องไปดูงานเทศกาล แต่ที่เขาดูถูกเราก็ไม่ผิด เพราะคนไทยทำตัวเป็นเขมรลักลอบเข้าประเทศเขา เราต้องหันมาดูตัวเราด้วยครับ ความคิดเห็นถัดมาบอกว่า ไปแล้วเข้าไม่ได้เสียเงินฟรีไม่เท่าไหร่ แต่เสียประวัติทำให้เข้าประเทศอื่นยากขึ้นด้วย อันนี้พอเลยไม่กล้าไปเหยียบแล้วจ้าเกาหลีเกาใจ ความคิดเห็นของอีกคนบอกว่าจีนญี่ปุ่นมีดีให้เที่ยวเยอะกว่าครับ แถมเขาต้อนรับเราดีกว่าด้วย อย่างจีนไปรอบล่าสุด ก็มีคูปองอาหารฟรี 500 บาทเลย ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ไปแล้วไม่ให้เข้าเสียประวัตินะ เวลาขอวีซ่าไปประเทศอื่น เราชอบซีรีส์เกาหลี ชอบอาหารเกาหลี แต่ไม่เคยคิดอยากไปเลย กลัวโดนปฏิเสธ เสียเวลา เสียตังค์ฟรี เสียประวัติอีก ไปญี่ปุ่นสบายใจกว่า และความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เมื่อก่อนวัฒนธรรมเกาหลีก็ไม่ได้มีตัวตนสำหรับคนไทย จะมีหรือไม่มีเกาหลี ไทยก็คงต้องพัฒนาไปข้างหน้าเหมือนเดิม ความคิดเห็นของอีกคนบอกว่า เคยไป ผู้ร่วมคณะผู้ชายสองคนใส่สูทถือกระเป๋าแบบนักธุรกิจ ตม.ให้ผ่านทั้งคู่ ฮัลโหล มาทัวร์ท่องเที่ยวแต่งแบบนี้ดูเจตนาไม่ออก สรุปสองคนนั้นก็โดดทัวร์ไป ตั้งแต่ผ่านตม.นั่นแหละจ้า หัวจะปวด และความคิดเห็นนี้บอกว่า เลิกติดตาม เลิกดู เลิกสนใจ เลิกสนับสนุนทุกอย่างที่เป็นเกาหลี เหมาะสมที่สุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ใครไปก็กินหญ้านะคะ ไปแล้วตม.ไม่ให้เข้า เสียค่าที่พัก ค่าตั๋วเครื่องบิน เสียเวลาฟรีนะคะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเสียเครดิตด้วยครับ พอจะเดินทางไปประเทศที่เป็นพันธมิตรกับเกาหลีใต้อย่างเมกา จะโดนหมายหัว โดนห้ามเข้าด้วย เสียหายหนักกว่าที่คิด อีกหนึ่งความคิดเห็นบอกว่าเกาหลีเคยบอกว่าไทยกระเป๋าไม่หนักไม่ง้อ ผมว่าไทยก็ใช้จ่ายพอสมควรไม่ได้ขี้เหนียวเลย ตลาดก็ช้อปปิ้งยังมีภาษาไทย แสดงว่าต้องมีคนไทยไปซื้อพอสมควร ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า เท่าที่ผมไปมาผมก็ยังไม่เคยเห็นคนที่ดูเหมือนนักท่องเที่ยวโดนสักคนนะ ส่วนมากก็ดูเหมือนผีน้อยจริงๆ และความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่ได้แคร์ค่ะเกาหลี แบนต่อค่ะ ไปญี่ปุ่นสวยกว่า100เท่า ความคิดเห็นนี้บอกว่า ทางการหาวิธีการต่างๆ เพื่อดึงเงินจากคนไทย แต่มันก็แก้นิสัยเหยียดของคนเกาหลีไม่ได้อยู่ดี ความประทับใจแรกยังไม่มี จะให้รู้สึกดีได้ยังไง พอกันทีเกาหลี ค่ะ เมื่อรับฟังความคิดเห็นต่างๆ มาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆมีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ ยังอยากจะไปเที่ยวเกาหลีอยู่ไหม หรือเราจะแบนเที่ยวเกาหลีต่อเลย